ບັນຍາກາດໃນເມືອງ Tbilisi ກາງຄືນເດີ້ ໃຫ້ພາມາເບິ່ງໃນເມືອງ ມື້ນີ້ກໍພໍດີມາຖືກຊ່ວງເຂົາເຈົ້າປະທ້ວງເນາະ ຄົນເປັນວຸ່ນໆກັນຢູ່ ດຽວພາເບິ່ງບັນຍາກາດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນ <laughs> ແປກຫູແປກຕາ ຄົນຫຼາຍ ສຳພໍວ່າຄົນຫຼາຍຜິດປົກກະຕິ ໂອ້ ຄົນຫຼາຍແທ້ ໂອ້ ວ້າ ໂອ້ ດຽວພາກັນໄປເບິ່ງ ອູ້ຍ ຄົນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ໂອ້ຍ ຄົນເນາະ ໂອ້ ເຂົາເຄື່ອນຂະບວນໄດ້ນີ້ເນາະ ວ້າວ ວ້າ
ລາວຄົນອາດຈະນອນໝົດແລ້ວ
ເອີ ມິດຢູ່ເນາະ ເອີ ໂອ້ ເຂົາຈະຖືທຸງຍ່າງຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະ ປະທ້ວງ ວ້າວ ວ້າວ
แต่วัยรุ่น
ເອີ ມີແຕ່ໄວລຸ້ນເລີຍ ເຂົາເຈົ້າປະທ້ວງເນາະ ແບບຊຸມນຸມ เป็นตาย้านอยู่เดะเนาะ <laughs> แม่นบ่
บ่เขาบ่ได้เฮ็ดหยัง แสดงความคิดเห็นซื่อๆนะ
อ๋อ
แต่ว่าย้านตำรวจสิมาไล่เขาละ
แม่นๆ
เอาน้ามาเซ็นอย่างนี้
อา พอดีย่างอ้อมตันทางนี้เลย เจ้าแล้วเขามาสลายการชุมนุมได้หั้นเนาะ โอ้ Hi.
บ่ต้องถ่ายหลายเวลาละจังนาทีละเออสามนาทีเออถ่าย
สิถ่ายมันได้เบิดเลยเนาะ อ๋ออยู่เบื้องพู้นก็มีรถตำรวจเดะ
ใช่
แต่ว่าคะแนนบ่มีความรุนแรงเขาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ
เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากับมาประท้วงกันอย่าง
<laughs>
เขาเจ้าประท้วงทุกคน เขาเจ้าประท้วง อยู่ประเทศจอ
อยู่ประเทศจอร์เจียเด้อตอนนี้นะ โอ้ อุ๊ยเขาย่างไปฮอดไสแล้วหะ เออก็เริ่มมีคนขับใช้รถปกติ อ้าวแล้วสิไปได้จั่งใดรถรถบ่ติดบ่ ว้าว วัยรุ่นก็หลายเนาะ
โอ้ผู้บ่าวเบิ่งแท้เบิ่งว่า
<laughs>
ผู้บ่าวเบิ่งสาวห้องเบิ่งแท้เบิ่งว่า
แม่นซะบ่บ่แม่นเบิ่งสาวตุ้ยบ่ ผู้บ่าวเบิ่งสาวตุ้ยติ
เบิ่งก้มเบิ่งตัวเองแท้มา
เออย่างนำก้นสาวตุ้ยเพื่อไปเบิ่งสิย่างไปกินข้าวก็เลยว่าเห็นเขาเจ้าประท้วงชุมนุมกันก็เลยว่าเออลองมาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ
บ้านเฮาบ่มีเด้
อุ๊ยอย่าว่าซั้นติแหละ บ้าน มันเป็นหยังที่แปลกใหม่เนาะ
มีแต่วัยรุ่นสลายนะเนาะ
เออวัยรุ่นออกมา ก็เป็นตาย้านอยู่เดะเสียงโห่โห่แซวๆอยู่นะ
มีนักข่าวเลยนะ
เออมีนักข่าวเต็มเลยได
ไปเขาอยากเขาหัดมาเขาไปแลนทางหลังนักข่าว
<laughs>
สมมุติว่าอยากเข้ากล้องเขาไป
อันนี้แม่นในบ่อนวงเวียนเนาะ อยู่ตัวเมือง เออ
ผู้บ่าวสาวห้องไว้ทางไทย
โอ๊ยตาย ว่าไปแล้วบัดนี้สาวตุ้ยเอ้ย ว้าไปชุมนุมกันอยู่พุ่นต่อบัดนี้
Yeah ทุกคน
อ๋อเนาะเป็นบรรยากาศตอนค่ำของไอ้จอร์เจียประเทศจอร์เจีย
ใส่ตากับ
อยู่ในเมือง Tbilisi เลยเด้อมื้อนี้คนก็สิออกมาหลายเพราะว่าเขาจะมีการชุมนุมกันหน่อยนึงอะ
น้อยหนึ่งตรงไหน
หลายเติบบ่
เออบ่ได้มันน้อยหนึ่งเลย
ตากับกอบแสง
บ่น้อยบ่นี่
บ่เห็น บ่เห็นโดนโดน
อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งร้านอาหารเนาะไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้
ใส่ตาเด็ก
ฮะ
สบายดีทุกคนที่มาเบิ่งไทยหกทุ่มยี่สิบห้านาทีแล้วคนจะ
พุ่นอยู่พุ่น
สอง
อ๋อไป เดี๋ยวย่างไปกินข้าวเนาะสิพาไปเบิ่งในอีกเส้นทางหนึ่ง
บ่แต่ส่วนหลายผู้ประท้วงหั้นมีแต่เด็กน้อย
แม่นแหละ
มื้อนี้บ่มีคนเบิ่งเลย
เออ อยู่จอร์เจียน่ะ ทางอยู่อ่าม้าลายจั่งซี้เนาะเราสามารถไปได้เลย แบบงามๆเราย่างงามๆได้เลยเห็นบ่ทางม้าลายน่ะ รถเขาจะเบรกให้โดยออโตอัตโนมัติเนาะ เวลาขับรถก็ยากอยู่เดะเพราะว่าฮอดฮอดไอ้เส้นม้าลายน่ะต้องได้เบรก นี่แม่เฒ่านี่เลามาขายดอกไม้น่ารักน่ารักนะ ดอกไม้มีแต่งามๆสวยๆอ้ากล้องหน้าบ่นี่ผู้ใดแหน่ล่ะเบิ่ง
Yes บ่ฮู้มีแต่หกคนมาสั่นให้คนละไหลมาไหลมาเบิ่งอยู่เต้ามันคือโซนไหนวะ
บ่ เออ
คือบ่มีคนเบิ่งคนนอนหมดแล้วเนาะ
แม่นแต่นี่แม่นฮ่อมอันนี้แม่นฮ่อมอ่าหม้องหลิ้นเนาะ จะมีร้านอาหาร
ออกไปแล้วก็กลับมาคืน
เออร้านอาหารร้านของกินหรูหราต่างๆนานาเนาะ
ประเทศจอร์เจีย
นี่แม่นทางเข้าบาร์
อืมผู้บ่าวหล่อเด้อ
นี่ ว้าเสือดำเบิดเลย
เออ
ไอ้บ่าวเสือดำ
บริการ
บอดี้การ์ดนี่ร้านอาหารเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็สบายสบายเนาะ แต่ว่าสองคนทางหน้านี่บ่งบอกบ่ได้เลยว่าอากาศหนาวหรือร้อน ผู้หนึ่งละ summer ผู้หนึ่งละ winter เอาจั่งใดสองคน
อ่า ผู้หนึ่งหันขี้หนาวแล้วก็เป็นไข้แด่เนาะแต่ก็อยากออกมาลิ้นก็เลยแบบเออใส่ใส่ห่มคิงไว้เนาะให้
อ่า อ่า บ่
ให้อากาศบ่เปลี่ยนแปลงแบบว่าเกินไป
เราหั้นน่ะหนาวคือกันนี่ แต่ว่าผู้นี้หั้นเลาเป็นโรคขี้ร้อน
อ่า
เออโรคขี้ร้อนเนาะเลาก็เลยแบบว่าเออ
เราผู้งามเราผู้เซ็กซี่เราต้อง
แม่น
อืมเราต้องโชว์
ประมาณนั้น เออ
<laughs>
อุ๊ย นี่เบื้องหน้านี่
เด้
เป็นเขตร้านอาหารเนาะ
อ่า
ก็คือบ่สูงปานใดก็โอเคอยู่ติ
แม่
ไปเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งโอเคเราขึ้นไปแล้วเนาะบางอย่างนี่นะ
อะไรเป็นตัวไหนตัวไหน
มันมันไม่ work
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน search ก่อนแม่เฮ้ย
ก็เลยว่า เออ ลองเลาะไปอีกก่อน
ก่อน
search ก่อนบ่อ้าวเราสิเลาะหา
อ่าซอกซอกข้อมูลน้อยหนึง
อ่าสอบข้อมูลก่อนหน่อยหนึ่ง
กำลังส่องหา
นี่ expert ผู้นี้เป็น expert
Expert เรื่องอ่ากินดื่มบ่
แม่นแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวว่าจะสุดแบบว่า อืมนะ
ถ่ายบรรยากาศก่อน
นั่นแหละจังหวะ
เออ มีเจ้าถิ่นสองโตเนาะ
นี่เป็น อุ๊ย หมูแต่ว่าหั่น
เอออ่า
หมานะคือหมูทุกคน คนตุ้ยนะ ปันหมู ตุ้ยแท้ตุ้ยว่ะคนท้องอะนะ
อุ๊ยตัวหมาเห็นบ่
เออ เน็ตบ่ได้อีนาย
นี่ตัวหมาตัวบักตุ้ยๆ
ตุ้ย
เป็นบรรยากาศอยู่บ่อนฮอมฮอมนี่แม่นร้านอาหารเนาะบ่อนกินดื่มเขาเจ้า บ่อนเขาเจ้าหลิ้น เขาจะมากินอาหารมื้อนี้ก็เป็นแลงวันอ่าวันศุกร์คนก็เลยหลายแหน่ ก็ค่ำเนาะมื้อนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายก็เลยว่าเออพากันออกมาเลาะหลิ้นก่อน อันนี้แม่นเขตร้านอาหารเนาะย่างขึ้นมาเบิ่ง คนหลายเดะ ในร้านอาหารเขาเจ้าครึกครื้นดีแบบ คึกคักหั้นนะอุ๊ยอันนี้แม่นไทย restaurant เด้เห็นบ่ เห็นเราก็เห็นเด้อโอ้นวดไทยนวดแผนไทยอยู่ใน มีนวดนำเด้อเจ้า
ไทย massage ร้านอาหารญี่ปุ่น
อา เบื้องนี้แม่นอาหารญี่ปุ่นเนาะ ราเมง
เป็นอิหยังที่บ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้อร้านอาหารญี่ปุ่นเด้อ
ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารเอเชียเนาะมานี่เราเราบ่ค่อ่ยเห็นเลย
แม น บ่มี Chinatown บ่มีร้านสะดวกซื้อที่ไปซื้อพวกเครื่องปรุงแบบเอเชียมาเฮ็ดกินเองยากหลายเนาะ
เออ น้ำปลาบ่มีเลย
<chuckles> บ่มีเลย
แต่รสดีนี่มีอยู่
อ่า หมักเผ็ดสดก็บ่เห็นเนาะ
แป้งนัว เออแม่นเห็นแต่บักเผ็ดแห้งกับบักเผ็ดใหญ่
แบบหรือว่าหมักหุ่งจั่งพอสิได้มาตำกิน <chuckles>
เออแม่นๆๆๆคันอยากเครื่องเป็นประเภทนั้นบ่มีเลย
แม่น บ่มีเลยเนาะ
แม่นร้านอาหาร
แล้วก็บ่เห็นแบบร้านอาหารเป็นร้านอาหารฝรั่งเนาะ
อาเนาะ
หรือว่าร้านอาหารอิตาลีก็บ่มี แต่แบบเออคันมีอยู่พวกสปาเกตตี พิซซา
แต่รสชาติอาหารเป็นแนวใด
<chuckles> อั่น เขาเจ้าแม่นเอาเกลืออยู่บ้านเกิดมาเบิดบ่มี
เกลือบ้านเขามันจะเค็มกว่าเกลือบ้านเรา
แม่น
อืม ประมาณนั้น
เออ
มันน่าจะแม่นความพิเศษของเกลือบ้านเขา
เก็บ เค็ม เออ ความเค็มเค็มกว่าอีหลี
ปริมาณเขาน่าจะใส่ส่ำกันแหละ แต่ว่าเกลือเขามันเค็มแรง
เค็มแรงเค็มแรง
อืม
แล้วบ่ตัดแป้งนัวเลยจักหน่อย
บ่มีแป้งนัวให้ใส่จ้า
บ่ใส่แป้งนัวบ่ใส่น้ำตาลเนาะแบบ เค็มแบบอีหลีอีหลี
แม่น อันนี้แม่นทางเพิ่นพาย่างมา ทางออกไปฮ่อม บ่ให้เว้าเด้อ เบิ่งกลับหลังคืน ความมืดส่ำใด เพิ่นพาย่างเนาะ ອັນແມ່ນເຂດແບບເຂດຊອຍບ້ານເຂົາ ບໍ່ແມ່ນເສັ້ນທາງຫຼັກ ເປັນເສັ້ນຊອຍ ມືດເປັນຕາຢ້ານຢູ່ໄດ໋ເດີ້ ອຸ້ຍ ອືມ ຫາພາມາເບິ່ງອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ ອີກໂຊນໜຶ່ງ
บ่แม่นทุกคน
Help
เบิ่งรถคันนี้ไหม
คือว่า help
Help ว่าซั่นเด้
อ๋อ นี่แม่นโซนมื้อทำอิฐพามาเลาะเนาะที่ไลฟ์สดหั้น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนกลางคืนเนาะ
เออ เราบ่ได้เบิ่งเพิ่น
เราบ่ได้สังเกตซื่อๆ
เออแถวนี้บาร์บักหลายๆอะจือบ่เฮามา
จนเราไปได้ที่พัก
อ๋อ โซนนี้ตลาดกลางคืนเด้เราเว้าหั้นเด้
อ้าวเฮามาตอนนั้นหาเด้เออ
เออ
นี่เป็นอยู่หอมลงนี่นี่
เออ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 
นี่บ่ลงนี่บ่
โอเคโอเค
ไป
โอเคตาตาอยู่ไสอะ
พากันย่างไปเลาะเบิ่งอีกเบื้องหนึ่งด้านหนึ่งของไอ้ Tbilisi เนาะ ว่าคนเขาเจ้าอยู่จั่งใดตอนกลางคืนแลงวันศุกร์เขาใช้ชีวิตกันแนวใด เราก็ได้แค่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ประเทศใหม่ทุกคน อยากเบิ่งว่าสัตว์เขาจะไปมันไปไกลเด้อทุกคน
โอ้
หมู่หมู่เฮามานำกันเจ็ดคนเนาะ หกคนมันสิกลับเมืองลาว
สาวสรตุ้ยสิไปผจญภัยผู้เดียว
Yeah หมู่หกคนสิไป
ไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะ
สิกลับลาว แล้วเราสิไปผู้เดียวต่อ
ตัวนี้เป็นอีกโซน มื้อนั้นมาเบิ่งตอนกลางวันเนาะ แต่นี่พามาเบิ่งกลางคืนบรรยากาศการใช้ชีวิตของคนประเทศจอร์เจียตอนกลางคืน อยู่ที่ Tbilisi ของวัยรุ่นแหละเนาะ ของนักท่องเที่ยวเขามากินมาหลิ้น อันนี้มื้อนี้มันมากลางคืน ถ้าไผมาประเทศจอร์เจียมาตอนกลางวันนะ ถ้าว่ามาตอนกลางวันประมาณเก้าโมง เขาบ่ทันได้เปิดร้านเดะ เขาเปิดร้านสายสิบโมงอยู่นี่นะ แต่ว่านี่
นั่งกินเหล้าผู้เดียว
อ๋อ อ๋อ
Oh yeah. Hi, it's it's me. Yeah, yeah. Yeah, I can tell you.
ไป อุ๊ย นี่เป็นบรรยากาศอยู่ในเขต แบบเขตวัยรุ่นเนาะ แม่นเบิดนี่เลย อุ๊ย
ย่างก็นอนแล้วค่อยกลับเข้ามา
ได้ได้ ไปไปมาย่างเท่าใดก็บ่สุดเดะนี่ รู้สึกว่าเมืองมันแบบเป็นตาย่างหั้นนะ อืมเขาก็มากินอาหารกินข้าวกินไวน์เนาะ อยู่นี่ไวน์นะราคาค่อนข้างจะถูกเด้อ อ๋อเป็นโบสถ์อีกอยู่นี่ ตอนนี้แปลว่าเรามาเนาะมาย่างนี่แม่นคนละโซนกับมื้อนั้นเราย่างแม่นบ่ มื้อนั้นเราคนละภาคทางภาคขวาเนาะ
แม่
มื้อนี้เรามาจนใกล้ Mother of Georgia เลย อุ้ย ขนหนาวแตกเลยเอ้า
เจ้าบอกว่าขออย่างก็ได้เด้อทุกคนนะพวกเจ้าพวกผู้ใดเบิ่งในนี้มีบุญนะขอเด้อขอเด้อ
<laughs> มื้อนี้อาทิตย์พระแม่จอร์เจีย
ก็ไปขอให้เงินน้อยสามพันเหรียญ
อุ๊ย เรือนหลังนี้มันหยังก่อ เป็นเรือนแบบทรง ทรงเรือนหนังไทยอะนะเออประมาณนั้นเนาะ อุ๊ย อยู่หั้น Mother of Georgia เด้ซึ่งมื้ออื่นเราสิ
อื่นเนาะ
แม่นนี่เด้
เช้าก็จะไปขอพรเพิ่น
มื้ออื่นเราสิไปหาเพิ่นเด้อ อยู่นี่เด้
เอออันตึ้งตึ้งจังซี่นี่โอเค
เออ ตัวนี้น่าจะเป็นสวนสวนสวนกอดคือไอ้ไอ้นั่นเนาะ
แม่ของเขาเอิ้นหยัง แม่ของประเทศจอร์เจียนั่นแหละ
Mother of Georgia หั่นแหละ
คุณแม่นะ
เออ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นเราสิไปถ้าอันนั้นไปพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หันแต่ว่าตอนนี้เราพาเบิ่งบรรยากาศตอนค่ำคืน
เออ
แม่นบ่เจ้าแม่ศรีเมืองก็อยู่วัดติ
แม่นบ่ความหมายว่าเจ้าแม่ศรีเมืองก็คุ้มครอง
อ่า
บ้านเมืองเฮาแต่นี่เป็นเจ้าแม่ของจอร์เจีย
จอร์เจียเออ
คุ้มครองจอร์เจีย
โอเค แล้วก็อยู่นี่ เป็นตึกอุ้ยงามเนาะ เป็นตึกเป็นหยังแบบว่ามีสีมีสัน ไอ้กอฟสิไปสวนกอด <laughs>
เต้นอยู่ในเนาะ
ไปสมาคือขืนแท้เนาะ เขาเจะก็มานั่งกินข้าวดื่มน้ำดื่มหยังกันอยู่นี่เนาะ เขาก็นั่งใช้ชีวิตแบบ slow slow ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้ เด้ โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเป็นเทคแน่นี่นะไล่หูโพด โอ้ย ตอนนี้สตุยแล้วคือคืน <laughs> บัรยากาศเนาะ
จะเรียนคิ้วเข่าได้ไม่ได้เข่าได้เลยนะ
อุ้ยแม่นบ่มันเขามาสูบซ่าบ่ เป็นบรรยากาศอยู่สวนสาธารณะเนาะหมองนั่งเล่น อ้าวก็สิประมาณนี้เด้อสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนอยู่ที่ Tbilisi เนาะเมืองจอร์เจียก็พอดีบังเอิญว่าสิพาเบิ่ง city tour ซื่อๆแล้วมื้อนี้บังเอิญได้เห็นเขาเจ้าชุมนุมเนาะก็สิประมาณนี้เด้อบรรยากาศบ้านเพิ่นอ่ะสำหรับคลิปหน้าสิไปทางใดก็อย่าลืมติดตามสำหรับมื้อนี้เราขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย อ้าวไปไสเบิดล่ะ